สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอานุชฟ้ามีแวอีซอค่ะ หนูเป็นตัวแทนสายชั้นอนุบาลค่ะ หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้าน จะมาทำโครงงานบัวลอยสามสีค่ะ หนูมีเพื่อนมาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุชธิดาสาและค่ะ หนูเป็นตัวแทนของสายชั้นอนุบาลค่ะ หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านจะบังติกอค่ะ
เรามาดูส่วนผสมของบัวลอยกันค่ะ มีแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำกะทิ มีเกลือป่น
สีเขียวได้จากใบเตย สีม่วงได้จากมันเทศ สีเหลืองได้จากฟักทอง
เรามาดูขั้นตอนการทำบัวลอยกันค่ะ เรามาเทแป้งข้าวเหนียวให้เท่าเท่ากันทั้งหมด เท เทให้เท่าเท่ากันทั้งหมด เรามาทำสีเขียวกันก่อน เราเทน้ำ น้ำใบเตย ใส่ ใส่ในแป้งข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ แล้วก็มานวดแป้ง นวดเสร็จมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เรามาทำสีม่วงกันต่อ เราเอามันเทศมาใส่ในแป้งที่เราเตรียมไว้ เราใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่านิดนึง แล้วก็มานวด นวดเสร็จมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ
เราก็ใส่ฟักเราก็ใส่ฟักทองที่เราเอ่อเตรียมแป้งไว้แล้ว เราก็นวด นวด นวด พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ
เรามาดูขั้นตอนการ เรามาปั้นให้เป็นวงกลมกันค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ ปั้นปั้น แล้วเราก็มาทำสีอื่นกันต่อ
เราก็ปั้นให้มันเป็นวงกลมวงกลมอย่างแบบนี้นะคะ
บัวลอยลอยขึ้นแล้วเราก็มาตักบัวลอยใส่ในน้ำปกติกันค่ะ
ขั้นตอนทำน้ำกะทินะคะ เราก็ใส่กะทิเลย ใส่ให้หมดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาล สองช้อนนะคะ แล้วก็คน เราก็ใส่น้ำเปล่าให้หมด เราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เราก็คนให้น้ำตาลมันละลายนะคะ คน คน คนตลอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่คนแล้วก็จะ ไม่น่า ไม่น่ารับประทานนะคะ แล้วก็ใส่บัวลอยลงไปเลยนะคะ ก็คนต่อนะคะ
แล้วเอาบัวลอยที่เราสะเด็ดน้ำไว้
ที่เราแช่น้ำไว้มาใส่ในกะทินะคะ
ใส่ลงไป บัวลอยของหนูเสร็จแล้วค่ะ
น่าทานไหมคะ
โครงงานบัวลอยของหนูจบเพียงแค่นี้นะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ